สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับโอ้วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับก็มีผลกับบอนสีแน่นอนนะครับใครที่มีตู้ก็อย่าเพิ่งเปิดตู้นะครับเดี๋ยวอากาศอุณหภูมิเขาจะแปรปรวนทำให้บอนสีนะครับชะงักแล้วก็อาจจะโตช้าก็ได้นะครับก็ที่สวนของเรานะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็น สวนแรกๆที่เรานั่งอยู่นะครับ เราไม่มีสแลนนะครับข้างบนเราก็ใช้นะครับสแลนคุมตู้ไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากทำเป็นโดมนะครับหรือเป็นโรงเรือนนะครับก็สามารถใช้สแลนคุมตู้แบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมีบอนสีนะครับเป็นกิจกรรมร่วมสนุกต้อนรับลมหนาวนะครับก็มีกล่องสุ่มนี้ลูกค้าหลายท่านเรียกร้องมาอันนั้นเราไม่ใช่อะไรนะครับอันนั้นเป็นยากันยุงตอนกลางคืนนะครับอย่าสงสัยนะครับ <laughs> ก็มีกิจกรรมนะครับให้ทุกท่านร่วมสนุก ต้อนรับลมหนาวกับสวนคุณกวางนะครับก็มีกล่องสุ่มว้าวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือไม้มีชื่อลูกไม้นะครับนี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราจะเอามาร่วมกิจกรรมใน EP นี้นะครับซึ่งเรามี EP กล่องสุ่มนะครับมาหลาย EP แล้ว EP นี้หลายๆท่านก็เรียกร้องกันเข้ามาอีกนะครับนี่วันนี้พิเศษเลยนะครับเรามีกล่องสุ่ม3ต้น180รวมส่งนะครับก็คือส่งฟรีนั่นเองนะครับ ในกล่องสุ่มมีอะไรบ้างนะครับมูลค่าของต้นไม้เกิน300บาททุกกล่องอยู่แล้วนะครับ บอกเลยครับว่าแค่นะครับแค่นี้ดีกว่าแค่ลูกไม้ใบกลมด่างๆอย่างนี้นะครับก็ต้นละ100กว่าบาทแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็มีลูกไม้ด่างนี่เป็นลูกไม้ด่างด้วยนะครับต้นนี้ก็น่าจะมูลค่าเกิน200นะครับนี่และก็มีไม้มีชื่อนะครับนี่สิริพรนะครับนี่คุณหญิงทองม้วนนะครับนี่ มัคควานลังสรรค์นะครับศิลานักปราชญ์นะครับ ไก่คีรีวงศ์ณเมืองนนท์แผลงโอ้โหด่างด้วยนะครับสุดรักนะครับโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับในกล่องสุ่มชุดนี้นะครับผมมีให้เพียงแค่20ชุดเท่านั้นย้ำนะครับว่ามีให้เพียงแค่20ชุดเท่านั้นนะครับใครเร็วทักเข้ามาที่เพจสวนคุณกวางหรือลูกค้าเก่าอยากเล่นสนุกอย่าดราม่านะครับเป็นกล่องสุ่มที่มีมูลค่า เกิน300บาทแน่นอนแต่เราแบ่ง FC ทุกท่าน180บาทนะครับส่งฟรีย้ำนะครับว่า180บาทรวมส่งแล้วนะครับนี่ โหในกล่องสุ่มก็จะมีอยู่ทั้งหมดต้นไม้3ต้นนะครับแล้วแต่ว่าใครจะได้ไปนะครับผมก็จะ สุ่มให้นะครับแต่ว่าการันตีแน่นอนว่าเกินราคาที่ท่านจ่ายแน่นอน แล้วก็คุ้มแน่นอนครับต้อนรับลมหนาวนะครับลมเย็นๆเช้าวันนี้กับกล่องสุ่ม180 บาทส่งฟรีใครอยากได้ทักเข้ามาที่เพจสวนคุณกวางหรือแอดไลน์ ID มาได้ตาม QR Code ที่เราให้หรือว่าใครมีไลน์ของเราอยู่แล้วลูกค้าเก่าก็ทักเข้ามาได้นะครับหลายๆคนที่ได้ไปแล้วก็คุ้มทุกๆชุดนะครับที่เคยจึงมีการ เรียกร้องกันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลยเอามาให้ร่วมสนุกกันในเช้าวันนี้นะครับซึ่ง ต้อนรับบรรยากาศดีนี้ลูกราชาวดีนะครับก็จะอยู่ในกล่องสุ่มนั้นด้วยนะครับ3ต้น180 บาทส่งฟรีทักเข้ามาครับ20 ชุดเท่านั้นนะครับขอ ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศแปรปรวนแล้วก็ยังเป็นฤดูหนาวอยู่นะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วกับสวนคุณกวางแชนแนลกล่องสุ่ม180 บาทส่งฟรีบอนสีสวยๆจะเดินทางไปถึงท่าน บ้านไหนที่จะได้แบบจึ้งๆนะครับนี่ทักกันเข้ามานะครับสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกับสวนคุณกวางแชนแนลด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีต้นไม้บอนสีสวยๆมาให้ชมแล้วก็ราคาแบ่งปัน EP นี้ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ